ความแตกแล้ว ที่แท้3นิ้ว NGO จับมือแอมเนสตี้ต่างชาติป่วนไทย เพจดังแฉแอมเนสตี้ส่งเอกสารภายในให้ทีมงานทั่วโลกเตรียมสนับสนุนผู้ประท้วง โดยวางแผนจัดกิจกรรมเคลื่อนไหวในงานประชุมเอเปก 2022 ที่ประเทศไทย สอดประสานกับม็อบ3นิ้วที่ออกแถลงการเตรียมจัดม็อบคู่ขนานคัดค้านงานประชุมเอเปก โดยเพจเดอะเมตตาดีได้โพสต์เอกสารและข้อมูลว่า เรื่องใหญ่แล้วนะวิ สรุปพวกมึงจะไม่ให้ประเทศสงบสุขบ้างเลยใช่ไหม ได้งั้นเดี๋ยวจัดให้ หลังจากเก็บมือเก็บเท้าเจียมเจียมมาพักใหญ่ จนกระแสไล่แอมเนสตี้เริ่มซาลงนั่นละฮะคุณผู้ชม มันก็มากวนตีนเราอีกครั้ง ล่าสุดแบบสดๆร้อนๆมีเอกสารฉบับหนึ่ง ถูกเผยแพร่ออกมาโดยแอมเนสตี้เอง เอกสารนี้ชื่อว่า Protect the Protest Flagship Campaign on the Right to Protest and People's Movement Operational Plan June 2022 December 2023 เอกสารนี้เกี่ยวกับอะไรนะเหรอ ข้อมูลชุดนี้คือเอกสารที่ Amnesty ได้กำหนดการแทรกแซงในหลายประเทศ โดยมีการกำหนดเป้าประสงค์ กำหนดวิธีการ และตั้งปฏิทินไทม์ไลน์ตั้งแต่กลางปี 2022 ไปจนถึงปลายปี 2023 และไทยก็เป็นหนึ่งในหลายประเทศที่ตกเป็นเป้าหมายในการปฏิบัติการเคลื่อนไหวสนับสนุนกลุ่มผู้ต่อต้านรัฐบาลไทยในทุกโอกาส โดยใช้ข้ออ้างเรื่องสิทธิเสรีภาพ และในเอกสารนี้ก็บ่งชี้ชัดว่า แอมเนสตี้ยังคงเคลื่อนไหวช่วยเหลือพวกม็อบ3นิ้วต่อไป เหมือนที่ทำมาตลอด ทั้งการออกมาปกป้องผู้ก่อเหตุจลาจล ปกป้องผู้กระทำความผิดม.112 ปกป้องคนปล่อย fake news ในโลกออนไลน์ และปกป้องอาชญากรคดีอื่นๆ อีกมากมาย โดยอ้างเรื่องสิทธิเสรีภาพ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าไม่ได้มีเรื่องอะไรใหม่ แต่ในเอกสารชุดนี้มีส่วนหนึ่งที่ระบุว่า แอมเนสตี้เริ่มปรับเปลี่ยนวิธีการเคลื่อนไหว โดยการสร้างความสมัครสมานสามัคคีให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันหรือ Solidarity ระหว่างเครือข่ายนักเคลื่อนไหวทุกกลุ่ม ทั้งกลุ่มนักเคลื่อนไหวฝ่ายประชาธิปไตย แต่พฤติกรรมไม่ประชาธิปไตยเลย กลุ่มนักเรียนนักศึกษา กลุ่มชาวบ้านเรียกร้องสิทธิที่ดินทำกิน และนักเคลื่อนไหวทุกๆกลุ่ม เพื่อให้สามารถร่วมกันเคลื่อนไหวประท้วงต่อต้านรัฐบาลไทยต่อไปได้ และในเอกสารของ Amnesty ยังบอกอีกด้วยว่า มีเป้าประสงค์ในการเคลื่อนไหวคัดค้านขัดขวางการประชุมเอเปก 2022 และเคลื่อนไหวเพื่อหวังผลสำหรับการเลือกตั้งในปี 2023 แบบนี้เห็นได้ชัดเจนว่า ไม่ว่าม็อบนั้นๆจะหัวรุนแรงหรือไม่ก็ตาม จะฝ่ายซ้ายฝ่ายขวาก็ไม่สำคัญ ขอให้ได้ไล่รัฐบาลได้เป็นพอ และหลังจากที่เอกสารชุดนี้หลุดออกมาไม่นาน สำนักข่าวสมพรนิวส์ก็รายงานข่าวเมื่อคืนว่า เครือข่ายราษฎร ประกาศเตรียมก่อม็อบประท้วงคู่ขนานป่วนการประชุมเอเปกวันที่ 16-18 พฤศจิกายน ส่วนเพจ Facebook Amnesty International Thailand ก็โพสต์รูปภาพและข้อความระบุว่าแถลงการร่วมเจ้าหน้าที่รัฐไทยต้องยุติการดำเนินคดี โดยในภาพแถลงการร่วมก็มีโลโก้ NGO ที่เป็นเครือพันธมิตรเดียวกันหมด ฮันแน่ พวกหล่อนทำตัวมีพิรุธอีกแล้วนะ นี่พวกหล่อนเคลื่อนไหวตามตำราของ Amnesty เป๊ะๆเลยนี่หว่า เอกสารมาปุ๊บ แถลงข่าวจัดม็อบปั๊บ นั่นหมายความว่าทุกกลุ่มทุกก๊วนที่ออกมารวมตัวประท้วงช่วงเอเปกก็อาจจะมีองค์กร EAB หรือ Amnesty ที่ช่วยสนับสนุนการเคลื่อนไหว เพราะตัว Amnesty ร่างเป้าประสงค์ออกมาเองเลยว่าต้องเคลื่อนไหวร่วมกับกลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่ทุกกลุ่มในการประท้วง แล้วพวกเครือข่ายราษฎรและ Amnesty International Thailand ก็ทำตามตำราของมันจริงๆด้วย ฉะนั้นเครือข่ายคนรุ่นใหม่ กลุ่มทะลุแก๊ส ทะลุฟ้า ทะลุแก๊สเครือข่ายพีมงพีมูฟหรือราษฎรหยุดเอเปก 2022 ไม่ว่ามึงจะใช้ชื่อบ้าบออะไรก็ตาม มาก่อม็อบป่วนการประชุมเอเปกก็เชื่อได้ว่ามาจากการสนับสนุนจากองค์กรต่างชาติเหล่านี้แน่นอนจากพี่จ๋า นอกจากนั้นแล้วเอกสารชุดนี้ยังระบุอีกว่า Amnesty มีเป้าประสงค์ในการปฏิรูปเปลี่ยนแปลงพระราชกำหนดฉุกเฉินและกฎหมายต่างๆที่ขัดขวางสิทธิเสรีภาพในการชุมนุม เมื่อ Amnesty ที่อยู่ในฐานะองค์กร NGO ต่างชาติแล้วต้องการเปลี่ยนแปลงกฎหมายของไทยนั่นหมายความว่าองค์กรต่างชาติรายนี้พยายามแทรกแซงกฎหมายของไทยและเป็นการแทรกแซงกิจการภายในของไทยซึ่งเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้เด็ดขาด สิ่งสุดท้ายที่น่าสนใจก็คือการที่ Amnesty ปรับเปลี่ยนวิธีการเคลื่อนไหวด้วยการเชื่อมกับเครือข่ายม็อบคนกลุ่มน้อยใหญ่ทั้งหลายซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นพวก NGO และมันก็ดูคล้ายกับว่าพวกเขากำลังกลัวกฎหมายควบคุม NGO ที่รัฐบาลกำลังผลักดันซึ่งต้องรวมตัวกับ NGO องค์กรอื่นๆให้แน่นแฟ้นเข้าไว้เพราะในอนาคตอันใกล้นี้พวกเขาจะต้องร่วมกันเคลื่อนไหวต่อต้านกฎหมาย NGO ไม่งั้นทุกกลุ่มจะโดนตรวจสอบท่อน้ำเลี้ยงว่ารับเงินมาจากไหนเอามาทำอะไรเอาเงินไปใช้ทำตามเป้าประสงค์จริงหรือเปล่าหรือแอบเอาไปซื้อแกดเจ็ตและถ้าตรวจสอบมันเข้มข้นมากลุงแก่ใจดีสปอร์ตอาจจะตัดท่อน้ำเลี้ยงก็เป็นได้ ดังนั้นเราจึงต้องสนับสนุนกฎหมายควบคุม NGO ให้สุดซอย และพวก NGO ระยำที่รับเงินต่างชาติมาแทรกแซงไทย ก็ไม่ควรจะให้อยู่ในประเทศไทยอีกต่อไป โดยเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายนที่ผ่านมา กลุ่มม็อบราษฎรได้แถลงข่าวที่สมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศ หรือ FCCT ถนนเพลินจิต กรุงเทพ กลุ่มราษฎรหยุดเอเปก 2022 ซึ่งเป็นการรวมตัวของภาคประชาชนหลายภาคส่วน จัดแถลงข่าวการเคลื่อนไหวคัดค้านการประชุมเอเปก 2022 จึงน่าสนใจว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้สอดประสานกับเอกสารของ Amnesty ที่ให้ทีมงานในประเทศไทย เดินหน้าสนับสนุนกลุ่มผู้ประท้วง โดยเจาะจงถึงงานประชุมเอเปกนั่นเอง สำนักข่าววิหกนิวส์รายงาน
เขาบอกพระราชาที่อยู่ในนิทาน จะใส่ มงกุฎอันแสนสวยงาม แต่ว่าราชาของฉัน เวลาออกไปทำงาน มีเพียงหมวกเล็กๆแค่หนึ่งใบ เขาบอกพระราชา มีแต่คนรับใช้จะไปไหน ก็แสนจะสุขสบาย แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเหนื่อยล้ามามากมาย ลำบากเพื่อเราคนไทย ทุกๆคน เขาบอกพระราชา นั่งอยู่บนบัลลังก์ใส่เสื้อคลุมหนังบนยอดปราสาทเสียดฟ้า แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเดินอยู่บนพื้นหญ้า เก้าอี้ของพระราชาคือพื้นดิน เขาบอกพระราชามาจากบนสวรรค์ได้ฟังอย่างนั้นฉันรู้มันคือความจริง เพราะว่าราชาของฉัน คือเทวดาเดินดิน ไม่เหมือนที่เคยได้ยินจากนิทาน ท่านสอนให้เราพอเพียงพอเพียงทำแต่ความดี ทรงสอนมา70 ปีไม่เค เหนื่อย แต่แล้วข้อความจากฟ้า บอกว่าถึงเวลา ท่านจะต้องทรงพักผ่อนแล้ว ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับ สบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา